ถึงแม้ว่าประเทศจีนจะปฏิเสธมาตลอดว่าจีนวางตัวเป็นกลางต้องการให้ไทยกัมพูชาคลี่คลายความขัดแย้งด้วยสันติวิธี แต่ผมคิดว่าคนไทยยังคลางแคลงใจว่าจีนยังแอบหนุนหลังกัมพูชาอยู่เพราะหลังที่เกิดเหตุปะทะไทยกัมพูชา จีนยังช่วยเหลือกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง ทั้งบริจาคเงินข้าวของต่างๆส่วนประเทศจีนประจำกัมพูชายังโพสต์ Facebook เป็นประจำว่า สนับสนุนกัมพูชาในการปกป้องอธิปไตยจะพูดว่าถึงเวลาแล้วที่ประเทศจีนต้องเลิกนโยบายตีสองหน้าเหยียบเรือสองแคมได้ละ ในเรื่องความขัดแย้งไทยกัมพูชา คือจีนต้องแสดงความจริงใจเหมือน จีนชอบพูดอยู่เรื่อยว่าจีนไทยไม่ใช่อื่นไกลพี่น้องกัน ความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชา ถ้านับในวันที่เสียงปืนแตกคือมีการปะทะกันด้วยอาวุธจริง ในวันที่ 24 กรกฎาคมจนถึงขณะนี้ก็2 เดือนกว่าแล้ว ตั้งแต่แรกๆกัมพูชาอ้างตลอดเวลาว่าจีนสนับสนุนกัมพูชา ไทยต้องย่อยยับด้วยอาวุธของจีนที่ให้กัมพูชา ถึงแม้ว่าประเทศจีนจะปฏิเสธมาตลอดว่าจีนวางตัวเป็นกลางต้องการให้ไทยกัมพูชาคลี่คลายความขัดแย้งด้วยสันติวิธี แต่ผมคิดว่าคนไทยยังคลางแคลงใจว่าจีน ยังแอบหนุนหลังกัมพูชาอยู่เพราะหลังที่เกิดเหตุปะทะไทยกัมพูชา จีนยังช่วยเหลือกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง ทั้งบริจาคเงินข้าวของต่างๆส่วนประเทศจีนประจำกัมพูชายังโพสต์ Facebook เป็นประจำว่า สนับสนุนกัมพูชาในการปกป้องอธิปไตย ที่สำคัญถึงแม้ว่าจีนกัมพูชาจะแปรพักไปเข้าร่วมยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก ยกยอปอปั้นในโดนัลด์ทรัมป์ เสนอให้รับรางวัลโนเบลสันติภาพ มีหนำซ้ำยังเสนอตั้งชื่อถนนในกรุงพนมเปญว่าถนนโดนัลด์ทรัมป์ แต่พอนายฮุนมาเน็ตเดินทางไปแสดงตัวสำนึกผิด ถึงกรุงปักกิ่งแทนที่จีนจะลงโทษกัมพูชา จีนกลับยอมยกโทษให้ แล้วโอ๋กัมพูชาจนสร้างความงุนงงให้กับประเทศไทย ตรงนี้นะครับที่คนไทยจำนวนมากเห็นว่าจีนไม่ได้วางตัวเป็นกลางในความขัดแย้งครั้งนี้แต่เข้าข้างกัมพูชามากกว่าไทย ล่าสุดท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์สองเหตุการณ์ที่ทำให้คนไทยคลางแคลงใจต่อจุดยืนประเทศไทยมากยิ่งขึ้นไปอีก เรื่องแรกคือมีรายงานข่าวจากหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์วันที่ 29 กันยายนที่ผ่านมาเนี้ย 2568 พาดหัวว่าอาวุธจีนเปลี่ยนสงครามระหว่างเพื่อนบ้านสองประเทศ ได้อย่างไร รายงานดังกล่าวระบุว่าจีนได้ส่งอาวุธให้กัมพูชาไม่กี่สัปดาห์ ก่อนที่สงครามจะเกิดขึ้น จีนใช้เครื่องบินขนส่ง Y-20S เนื่องจากลำตัวกว้างสามารถบรรทุกสัมภาระหนักได้เครื่องบินลำกล่าวบินมายังเมืองสีหนุวิลทางตะวันตกต่อเนื่อง3วัน6เที่ยวบิน เพื่อขนจรวดกระสุนปืนใหญ่และปืนครกมากัมพูชาซึ่งการส่งอาวุธจากจีนมากัมพูชาในลักษณะนี้ไม่เคยมีมาก่อน อาวุธจีนที่บรรทุกมาในตู้คอนเทนเนอร์ 42 ตู้ถูกเก็บไว้ที่ฐานทัพเรือเรียมหลายวันต่อมากระสุนที่ผลิตในจีน ถูกย้ายจากฐานทัพเรือเรียมไปยังพรมแดนกัมพูชา ที่ ไทยกับกัมพูชามีข้อพิพาทกันอยู่ ผู้ตรวจสอบอิสระกองทัพไทยพบว่าจรวดที่กัมพูชาใช้โจมตีโรงพยาบาลโรงเรียนร้านเซเว่นอีเลฟเว่นบ้านเรือนไทยใน 4 จังหวัดของไทยทำให้ประชาชนไทย 13 ชีวิต 13 คนเสียชีวิตนั้นมาจากประเทศจีน นิวยอร์กไทมส์ติดต่อเจ้าหน้าที่ระดับสูง 3 คนในกองทัพบกไทยยืนยันว่าเอกสารข่าวกรองนี้เป็นของจริง รวบรวมโดยเครือข่ายข่าวกรองทั่วทั้งกองทัพ แต่ทั้ง3คนไม่สามารถเปิดเผยตัวตนนอกจากเนื่องจากว่าเป็นเอกสารลับในกองทัพบก รายงานข่าวกล่าวว่าทำให้บรรดาคนไทยพาทัวร์ไปเยี่ยมที่สถานทูตจีนโดยรุมโพสต์ถามว่า จีนสนับสนุนอาวุธให้กัมพูชาจริงหรือ จนสถานทูตจีนถึงกับนั่งไม่ติดออกมาแถลงการในค่ำวันที่พฤหัสบดีที่แล้ววันที่ 2 ตุลาคมมีใจความว่า จีนขอย้ำว่านับตั้งแต่การเกิดเหตุปะทะชายแดนกัมพูชาในฐานะเพื่อนบ้านฉันมิตรของไทยและกัมพูชา จีนได้พยายามทำงานเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ด้วยวิธีของตนเองจีนไม่ได้ส่งอุปกรณ์ทางทหารใดๆให้กัมพูชาเพื่อใช้ ในเหตุการณ์ปะทะที่ชายแดนไทยกัมพูชา อุปกรณ์ทางจีนทางทหารจีนที่กัมพูชามีอยู่ในปัจจุบันล้วนมาจากโครงการความร่วมมือระหว่างกัมพูชากับจีนที่มีอยู่แล้ว ส่วนพลโทรัฐดารารัตน์รัฐมนตรีว่าช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชาไม่ได้ปฏิเสธเรื่องที่จีนส่งอาวุธมายังกัมพูชาแต่โต้แย้งว่า รายงานข่าวกรองของไทยบิดเบือนเพราะอาวุธเหล่านี้ถูกส่งมาจีน ในช่วงเดียวกับการซ้อมรบร่วมกันระหว่างสองประเทศ แต่ท่านผู้ชมครับ ข้อเท็จจริงคือการซ้อมรบระหว่างจีนกัมพูชาที่ใช้ชื่อว่า Golden Dragon 2025 นั้น มีขึ้นในช่วงวันที่ 24-28 พฤษภาคมซึ่งก็มีข่าวว่า จีนได้ทิ้งอาวุธยุทโธปกรณ์ในการซ้อมรบบางส่วนไว้ในกัมพูชาด้วยไม่ได้ขนกลับประเทศจีน แต่การส่งขนอาวุธจีนจากมายังกัมพูชาที่เดอะนิวยอร์กไทมส์อ้างนั้นมีขึ้นในวันที่ 21-23 มิถุนายนหลังสิ้นสุดการซ้อมรบระหว่างกัมพูชากับจีนไปแล้วเดือนกว่า เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อดูตามไทม์ไลน์แล้วก็ยากที่จะเชื่อว่าอาวุธที่จีนส่งมายังกัมพูชานั้นเกี่ยวข้องกับการซ้อมรบเพราะว่าการซ้อมรบนั้นจบไปแล้ว คำถามที่สำคัญคือว่าจีนรู้อยู่แล้วว่าไทยมีข้อพิพาทเรื่องพรมแดนกับกัมพูชาแล้วจีนมองไม่ออก คาดไม่ถึงเลยหรือว่ากัมพูชาจะใช้อาวุธที่ได้มาจากจีนเพื่อโจมตีประเทศไทย ยิ่งเมื่อพิจารณาสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาได้คุกรุ่นเป็นไฟสุมขอนมาตั้งแต่ปลายพฤษภาคม 2568 ที่ฐานหน่วยลาดตระเวนของไทยกัมพูชาปะทะกันที่สามเหลี่ยมมรกต ต่อมามีฐานไทยเหยียบกับระเบิดที่กัมพูชาวางไว้ สถานการณ์นี้มีความสุ่มเสี่ยงอย่างมาก แต่ฝ่ายจีนก็ยังส่งอาวุธกัมพูชาตามกำหนดการ 21-23 มิถุนายนและเพียงข้ามวัน 24 มิถุนายนกัมพูชาก็ใช้อาวุธของจีนโจมตีประเทศไทย สถานทูตจีนประจำประเทศไทยยังตอบโต้ว่าเราขอเรียกร้องบุคคลที่เกี่ยวข้องคำนึงถึงสันติภาพ และเสถียรภาพในภูมิภาคเป็นความและความผาสุกของประชาชน ทำสิ่งที่เป็นบวก สร้างสรรค์เพื่อคลี่คลายสถานการณ์ระหว่างไทยและกัมพูชาแทนที่จะเผยแพร่ข่าวเท็จอย่างมีเจตนาเลวร้ายและปลุกปั่นให้เกิดความวุ่นวาย ท่านผู้ชมครับ ตรงนี้สะท้อนเห็นทัศนคติที่ฝังหัวของฝ่ายจีนว่าสื่อตะวันตกที่ปั้นข่าวเพื่อใส่ร้ายป้ายสีจีนทั้งในความจริงแล้วรายงานข่าวนิวยอร์กไทมส์เขียนขึ้นมาจากข้อมูล ข่าวกรองของกองทัพไทยนะครับ ไม่ได้มาทำข่าวเอง นี่คือกองทัพไทยมีข้อมูลข่าวกรองมาและนักข่าวแค่สอบถามความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญเพิ่มเติม ถึงแม้ว่าหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์อาจจะมีวาระซ่อนเร้นเรื่องภูมิรัฐศาสตร์หวังจะเสี้ยมความขัดแย้งถึงได้เอาข้อมูลมาเปิดเผย หลังจากที่เกิดเหตุปะทะกันผ่านไปกว่า2 เดือนแต่ข้อมูลก็มาจากกองทัพไทย ซึ่งเชื่อได้ว่ามีข้อเท็จจริงเป็นส่วนใหญ่ กองทัพไทยคงไม่ได้ปั้นข่าวเพื่อใส่ร้ายจีนเสียทั้งหมด เพราะฉะนั้นแล้วสถานทูตจีนประจำประเทศไทยควรจะทำความเข้าใจกับภาษิตที่ว่าไม่มีควันถ้าไม่มีไฟ แล้วเสนอข้อมูลไปรัฐบาลจีนกรุงปักกิ่งว่าโครงการร่วมมือระหว่างจีนกัมพูชามีความสุ่มเสี่ยงที่จะถูกมองว่าเป็นการคุกคามประเทศไทย เติมเชื้อไฟความขัดแย้งควรจะพิจารณาระงับไปก่อน ในช่วงที่สถานการณ์ยังคุกรุ่นเช่นนี้ แทนที่จะใช้ท่าทีตอบโต้ว่าเป็นข่าวเท็จปลุกปั่นให้เกิดความวุ่นวาย เรื่องที่สองสร้างความกังขาให้กับคนไทยว่าจีนสนับสนุนกัมพูชาคือการที่จีนมอบเรือฟริเกต ให้กับกัมพูชาสองลำในช่วงสถานการณ์ความขัดแย้งไทยกัมพูชากำลังหน้าสิ่วหน้าขวาน เรื่องนี้ถูกเปิดเผยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นกันโดยจอมพลเตียบันอดีตรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาเดินทางไปเยือนประเทศจีนเข้าตรวจเยี่ยมอู่ต่อเรือเมื่อเดือนที่แล้ว วันที่ 20 กันยายนบอกว่าจีนจะมอบเรือฟริเกตให้กัมพูชา2ลำโดยลำแรกประกอบเสร็จสมบูรณ์ผ่านการทดสอบทางเทคนิคและจะ ส่วนเรือลำที่2มีความคืบหน้าในการสร้างไปแล้วกว่า 50% กระทรวงกลาโหมกัมพูชาอ้างว่าเรือฟริเกต2ลำนี้จะเปลี่ยนโฉมกองทัพเรือกัมพูชาที่ตอนนี้มีแต่เรือเล็ก จะช่วยเสริมสร้างศักยภาพกัมพูชาในการลาดตระเวนทางทะเลปกป้องสันติภาพและความมั่นคงไม่ได้มีเจตนาจะคุกคามประเทศเพื่อนบ้าน แต่ถ้าเรามามองดูสเปคเรือที่จีนมอบให้กัมพูชาแล้วต้องถือว่าไม่ธรรมดา เดิมทีคาดกันว่าจีนจะมอบเรือติดอาวุธรุ่น 056A จำนวน2ลำปัจจุบันประจำการอยู่ในกองทัพเรือจีนให้กัมพูชาเพื่อใช้งาน ภาพปรากฏล่าสุดกลับกลายเป็นว่าจีนได้สร้างเรือใหม่ให้กัมพูชาเป็นการเฉพาะใช้ว่ารุ่น 056C C ย่อมาจากคำว่าแคมโบเดียซึ่งเป็นเรือรบระหว่างขับน้ำ 1,300 ตันที่ใหญ่ที่สุด ทันสมัยที่สุดในประวัติศาสตร์กองทัพเรือกัมพูชามีความสามารถในการปฏิบัติการรบ ทั้งภาคพื้นน้ำสู่อากาศต่อต้านเรือดำน้ำและอาวุธประจำเรือ ตั้งแต่หัวเรือถึงท้ายเรือได้แก่เครื่องยิงจรวดพิฆาต 3,200 แบบ 6 ลำกล้อง ขนาด 252 มิลลิเมตรจำนวน 2 เครื่องปืนใหญ่เรือแบบลำกล้องเดี่ยวขนาด 76 มิลลิเมตรจำนวน 1 กระบอก ระบบต่อต้านขีปนาวุธแบบ 6 ลำกล้องขนาด 30 มิลลิเมตรจำนวน 2 เครื่อง เครื่องยิงขีปนาวุธต่อต้านเรือแบบคู่จำนวน 2 เครื่อง พลุสัญญาณล่อเป้าแบบหลายฟังก์ชันจำนวน 2 ดวง เครื่องยิงตอร์ปิโด ต่อต้านเรือดำน้ำจำนวน 3 เครื่อง เครื่องยิงขีปนาวุธ พื้นสู่อากาศพิสัยใกล้แบบ 8 ลำกล้องจำนวน 1 เครื่อง ระบบเรดาร์ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ดาดฟ้าท้ายเรือยังสามารถรองรับเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ Z9 ที่มีอยู่ของกองทัพอากาศกัมพูชา แม้ว่าเรือกัมพูชาจะเทียบไม่ได้เลยกับกองทัพเรือไทยซึ่งมีเรือฟริเกต 7 ลำที่มีขนาดใหญ่กว่าและมีเรือรบอื่นๆอีกมากมาย เรือรบหลายลำของไทยรวมถึงยุทโธปกรณ์ที่กองทัพไทยหลายอย่างก็ซื้อมาจากประเทศจีนแต่ประเด็นว่า ไทยต้องควักกระเป๋าซื้ออาวุธจากจีนแต่กัมพูชาก็ได้รับบริจาคอาวุธฟรีๆ ยิ่งในช่วงความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชา ทำไมจีนยังให้พลเอกเตียบันไปตรวจการสร้างเรือรบ โพสต์ข้อความอวดแสนยานุภาพจึงไม่แปลก ที่จะทำให้จีนถูกนานาชาติคนไทยมองว่ากำลังหนุนหลังกัมพูชาอย่างเต็มที่ จริงๆแล้วเรื่องไทยกับจีนที่ไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันนั้นมันก็มีรากเหง้าอยู่พอสมควร จีนไม่ไว้ใจไทยในหลายประเด็น ที่สำคัญมาก นะฮะ ตั้งแต่มีการเจรจาเพื่อสร้างรถไฟความเร็วสูงให้จีนมาสร้างโดยที่จีนยอมที่จะซื้อข้าวเน่าของไทยไป2 ล้านตันเพื่อแลกกับสิทธิ์ในการสร้างรถไฟความเร็วสูงและรถไฟความเร็วสูงนั้น ก็ ทำไปแล้วแต่ว่าขยับเคลื่อนได้แค่35 กิโลเมตรเอง นอกจากนั้นแล้วจีนยังไม่พอใจไทยเนื่องจากเราได้ไปทำเซ็นสัญญาในปฏิญญาสัญญา ในการร่วมมือกันลาดตระเวนแม่น้ำโขง โดยมีประเทศไทย เวียดนามจีนเขมรลาวและเวียดนาม พม่าร่วมอยู่ด้วย แต่พอถึงขั้นปฏิบัติการต้องเซ็นสัญญากันแล้วไทยกลับถอนตัวเพราะถูกอเมริกาบีบ อีกประการหนึ่งคือการที่ไทยได้เข้าไปร่วมกลุ่มอินโดแปซิฟิก โดยที่พลเอกประยุทธ์เป็นคนเอาไทยเข้าไปร่วมกลุ่มอินโดแปซิฟิกซึ่งกลุ่มอินโดแปซิฟิกนั้นเป็นกลุ่มที่ ต้องการที่จะ ล้อมประเทศจีนเอาไว้ นะฮะ ต่างๆเหล่านี้ทำให้ประเทศจีนไม่พอใจประเทศไทยอย่างมาก เหมือนกับว่าประเทศไทยยังอยู่ภายใต้อิทธิพลของอเมริกาอย่างเต็มตัวแทนที่จะวางตัวเป็นกลาง ท่านผู้ชมครับ ไม่กี่เดือนที่แล้วภายหลังจากเสียงปืนแตกที่พรมแดนไทยและกัมพูชา ทางการจีนพยายามเสนอตัวเข้ามาไกล่เกลี่ยในหวังอี้ รัฐมนตรีต่างประเทศจีนหารือกับรัฐมนตรีต่างประเทศของไทย แต่สุดท้ายแล้วไทยกัมพูชาก็เลือกให้มาเลเซียเข้ามาเป็นตัวกลาง กัมพูชากับยกย่องให้นายทรัมป์เป็นผู้ชักนำสันติภาพ สาเหตุที่ประเทศจีนไม่ได้รับการตอบรับให้มีบทบาทความขัดแย้งครั้งนี้เพราะว่าฝ่ายกัมพูชา ต้องการให้จีนหนุนหลังอย่างเต็มตัวเรื่องทั้งอาวุธและการทูตแต่จีนปฏิเสธ ก็เลยแปรพักไปอยู่กับ อเมริกา ไทยไม่ไว้ใจไว้วางจีนเพราะในอดีตจนถึงปัจจุบันมีผลประโยชน์ผูกพันในกัมพูชาอย่างมาก บทบาทจีนในกัมพูชานั้นมีมากจนถูกมองว่ากัมพูชานั้นเป็นประเทศราชของจีน จีนสนับสนุนกัมพูชาทั้งในด้านการค้าการลงทุนความมั่นคง รวมถึงสนับสนุนอาวุธด้วย อาวุธในคลังแสงกัมพูชาเกือบจะ 100% เป็นของจีนมีทั้งให้เปล่าและกัมพูชาซื้อจากจีน งบประมาณด้านกลาโหมของกัมพูชาในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นถึง 160% ในปี 2557 งบกลาโหมมีแค่ 278 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 9,000 ล้านบาทมาปีที่แล้ว 2567 งบประมาณกลาโหมพุ่งขึ้นเป็น 720 ล้านดอลลาร์ประมาณ 23,400 ล้านบาท ยังต้องมีฟุตโนตต่อท้ายด้วยงบประมาณกลาโหมไม่รวมการช่วยเหลือแบบให้เปล่าจากจีนทำให้กัมพูชาเป็นหนึ่งในประเทศอาเซียน ที่มีอัตราการเจริญเติบโตทางงบประมาณด้านทหารสูงสุดในภูมิภาคนี้ คำถามมีอย่างนี้ครับท่านผู้ชม กัมพูชาที่อ้างมาตลอดว่าเป็นประเทศเล็กๆที่รักสันติภาพจะเอาอาวุธไปรบกับใคร จีนอาจจะมองว่าช่วยเหลือกัมพูชาด้านอาวุธเพื่อคานอำนาจกับเวียดนามและอเมริกา ก็เป็นสิทธิ์ของจีนที่จะวางยุทธศาสตร์เช่นนี้ได้แต่ว่าในช่วงที่กัมพูชามีความขัดแย้งกับประเทศไทย คนไทยจำนวนมากกังขาว่าทำไมจีนถึงไม่พิจารณาเลื่อนหรือระงับความช่วยเหลือด้านกลาโหมที่มีให้กัมพูชา เหตุผลเบื้องหลังก็มีอยู่ว่าจีนมองว่ากัมพูชามีความสำคัญทางยุทธศาสตร์มากกว่าประเทศไทย และครอบงำกัมพูชาได้มากว่าไทย ใช้ต้นทุนที่ต่ำกว่าไทยที่กองทัพไทยและแนบแน่นกับสหรัฐมานานแล้ว ใช้ระบบการจัดกำลังแบบสหรัฐใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ของสหรัฐฝึกซ้อมร่วมรบร่วมสหรัฐจึงยากที่จีนจะสร้างอิทธิพลเหนือกองทัพไทย ก็เลยหันไปหากัมพูชา และนี่สะท้อนเห็น นิสัยคนจีนที่ชอบทำธุรกิจแบบที่ตัวเองสามารถผูกขาดกินรวบแบบไร้คู่แข่งขัน เอาละท่านผู้ชมครับเรามาดูผลประโยชน์ของจีนในกัมพูชาบ้าง ช่วงปี 2561 ที่นายฮุนเซนเป็นนายกกัมพูชาได้เลือกยืนข้างจีนอย่างเต็มตัวเพราะได้ผลประโยชน์จากจีนโดยตรง ทั้งเงินช่วยเหลือการลงทุนรวมทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ส่วนฝ่ายจีนได้ใช้แนวทางเศรษฐกิจนำการทหารตาม ธนาคารรัฐของจีนปล่อยเงินกู้จำนวนมหาศาลคิดเป็น40%ของหนี้สาธารณะมูลค่า 11,000 ล้านดอลลาร์ของกัมพูชา เพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานถนนทางด่วนสนามบินเตโชและท่าเรือเรียม สนามบินเตโชได้รับเงินกู้ประมาณ 1,500 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 55,000 ล้านบาท จากธนาคารพัฒนาแห่งประเทศจีนโดยมีข้อตกลงให้จีนบริหารจัดการสนามบินเป็นเวลา 50 ปี สนามบินเตโชตั้งอยู่จังหวัดกันดารเริ่มต้นโครงสร้างในปี 2559 เพิ่งเปิดใช้เดือนกันยายนปีนี้ ตั้งเป้ารองรับผู้โดยสาร 13-15 ล้านคนต่อปีระยะแรกและจะเพิ่มเป็น 50 ล้านคนต่อไปภายในปี 2593 สำหรับที่มาที่ไปของชื่อสนามบินนานาชาติเตโชนั้นฮุนเซนเป็นผู้กำเนิดอธิบายเบื้องหลังว่าเตโชไม่ได้หมายถึงตัวเขาผู้รับบรรดาศักดิ์ดังกล่าวเพียงคนเดียว แต่อ้างว่าเป็นชื่อที่สะท้อนว่ากัมพูชามีกษัตริย์ที่เข้มแข็ง ซึ่งหากถอดความหมายทีละคำเตโชในภาษากัมพูชาหมายถึงแม่ทัพ ก็น่าสนใจไม่น้อยที่โครงการก่อสร้างกัมพูชามักใช้ชื่อคำว่าเตโชเป็นชื่อหลักไม่ว่าจะเป็นสนามบินกีฬาแห่งชาติแห่งใหม่ ชื่อกีฬาสถานชาติมรดกเตโช ก็ใช้ชื่อเตโชแม้แต่คลองฟูนันเตโช คลองแห่งใหม่ที่เชื่อมพนมเปญกับอ่าวไทยเมกะโปรเจกต์อีกหนึ่งแห่งกัมพูชาซึ่งล้วนแล้วแต่มีรัฐบาลจีนให้การสนับสนุนด้านหลักด้านเงินทุน ส่วนโครงสร้างของท่าเรือเรียมใกล้เมืองท่าสีนุวิลแม้กัมพูชาจะอ้างวัตถุประสงค์สาธารณะในเชิงพาณิชย์ แต่ภาพถ่ายดาวเทียมแสดงให้เห็นท่าเรือเรียมยาว 363 เมตร ถูกสร้างยื่นไปในทะเลซึ่งคาดว่าใช้รองรับเรือรบจีนเรือฟริเกต2ลำที่จีนจะมอบให้กัมพูชา และก็จะมาประจำการที่ท่าเรือนี้ ท่าเรือเรียมถูกจับตาว่าจะถูกใช้เป็นฐานทางการทหารของจีนสหรัฐแสดงความกังวลโดยตรงต่อรัฐบาลกัมพูชาและยังได้ประสานงานกับไทยและเวียดนามเพื่อจับตากัมพูชาในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ ทำให้ฮุนเซนและฮุนมาเน็ตต้องหาวิธีสร้างความสมดุลเชิงกลยุทธ์ โดยประกาศว่าทุกประเทศสามารถใช้ท่าเรือเรียมได้ ได้ต้อนรับเรือรบจากญี่ปุ่นและอเมริกาให้มาเทียบท่า เรามาพูดถึงบทบาทเอกอัครราชทูตจีนในกัมพูชานะครับสายล่อฟ้าคนหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกัมพูชาและไทยยุ่งยากมากขึ้นชื่อนายวังเหวินปิน เอกอัครราชทูตจีนประจำกัมพูชาโดยปกติแล้วทูตกัมพูชามักจะเป็นทูตลาวหรือเวียดนามที่วนกันมาดำรงตำแหน่งที่พนมเปญครั้งนี้ จีนส่งบิ๊กเนมอย่างนายวังเหวินปินรองอธิบดีกรมสารนิเทศอดีตโฆษกกระทรวงการต่างประเทศในช่วงปี 2563 ถึง 2567 ซึ่งเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตาของสื่อทั่วโลกมาเป็นทูตกัมพูชา แสดงว่ารัฐบาลปักกิ่งต้องการแสดงบทบาทในกัมพูชาให้มากยิ่งขึ้น นายวังเหวินปินมักโพสต์ข้อความสนับสนุนกัมพูชาอย่างออกนอกหน้า ตอกย้ำรัฐบาลจีนสนับสนุนกัมพูชาในทุกด้าน และภาพความใกล้ชิดกับราชวงศ์กัมพูชาในฮุนเซนไปจนถึงบรรดาออกยาทั้งหลาย ที่ยึดกลุ่มภาคธุรกิจต่างๆในกัมพูชาอย่างเช่น ตอนที่กัมพูชาเปิดสนามบินเตโชในวังเหวินปินโพสต์ชื่นชมสนามบินใหม่อย่างรัวๆราวกับว่าเป็นสนามบินของจีนเอง แต่ว่าพอถึงเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กัมพูชาเป็นฐานของกระบวนการอาชญากรรมข้ามชาติ นายวังเหวินปินกลับเลือกที่จะเงียบ ทั้งที่คนจีนก็เป็นทั้งสมาชิกกระบวนการฉ้อฉล เป็นเหยื่อที่ถูกหลอกลวงจำนวนมากที่สุด และทางการจีนก็มีบทบาทสำคัญในการปราบปรามกระบวนการนี้ บทบาทในวังเหวินปินเป็นทั้งทูตโฆษกอินฟลูเอนเซอร์ที่สุดยอดในการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างจีนกัมพูชา แต่ในวังเหวินปินอาจจะไม่ตระหนักว่าในช่วงเวลาที่ กัมพูชามีความขัดแย้งกับประเทศไทย การออกตัวสนับสนุนกัมพูชาอย่างออกนอกหน้า จะทำให้คนไทยคลางแคลงใจต่อจุดยืนของจีนและไม่ไว้จีน ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ในประเทศจีนในภูมิภาคนี้ สถานการณ์ในขณะนี้กลายเป็นว่าสถานทูตจีนในประเทศไทยกลายเป็นฝ่ายตั้งรับ ต้องคอยตามแก้ข่าวในสื่อมวลชนและท่าทีของสถานทูตจีนในกัมพูชาที่กระตือรือร้นจนออกนอกหน้า ท่านทูตคนใหม่นายจางเจี้ยนเว่ยเพิ่งมารับในได้2 เดือนกว่ายังไม่รู้เรื่องเมืองไทยดีนัก สถานทูตจีนในประเทศไทยไปจนถึงรัฐบาลปักกิ่งควรจะพิจารณาท่าทีเพื่อตอบสนองต่อความรู้สึกของคนไทยไม่ใช่โบยว่าเป็นข่าวเท็จ ที่มีเจตนาร้ายปลุกปั่นให้เกิดความวุ่นวาย นับตั้งแต่เรื่องจีนเทาชายหน้าเรียวเบอร์ 10ที่รับงานก่อสร้างตึกสตง.ที่ถล่มราชพนาศูนย์ไปแล้ว จนมาถึงเรื่องไทยกัมพูชาถ้าหากสถานทูตลองไล่อ่านความคิดเห็นคนไทยที่อยู่ในโพสต์แถลงการเรื่องราวต่างๆก็น่าจะจับความรู้สึกของคนไทย ว่าตอนนี้เริ่มคิดต่อจีนในแง่ลบมากขึ้น จีนชอบย้ำอยู่เรื่อยว่าไทยกัมพูชาเป็นเพื่อนบ้านที่หนีจากกันไม่ได้แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันจีนต้องประเมินไหวใหม่ว่า คนไทยมีความรู้สึกอย่างไรกับกัมพูชา ตอนนี้คนไทยจำนวนมากอยากให้ยกเลิก MU 2543 2544 สร้างกำแพงกั้นพรมแดนกับกัมพูชา ถ้ากัมพูชาไม่เลิกเป็นเคลมโบเดียรุกล้ำดินแดนของไทยและยังเป็นภัยคุกคามของประเทศไทยก็ไม่สามารถจะมีความสัมพันธ์แบบปกติกัมพูชาได้เหมือนภาษิตจีนที่ว่าผู้ดีไม่อาจอยู่ร่วมกับโจร ในรายงานขององค์กรระหว่างประเทศระบุว่ากัมพูชาเป็นรัฐโจร คือกลไกของรัฐ มีส่วนร่วมในการก่ออาชญากรรมในการฉ้อโกงหลอกลวงการฟอกเงินการค้ามนุษย์ กัมพูชาเป็นภัยคุกคามความมั่นคงระดับโลก เป็นแหล่งองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติที่หนุนหลังโดยรัฐ จีนจึงทบทวนการสนับสนุนกัมพูชาซึ่งจะเป็นผลดีต่อประเทศจีนและประชาชนชาวจีนเองด้วย ประเทศจีนชอบพูดว่าจีนไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกัน ประเทศไทยก็ไม่ได้ต้องการให้จีนต้องเลือกข้างหรือตัดขาดจากผลประโยชน์ของกัมพูชาเป็นเพียงแต่สถานการณ์ในขณะนี้ เราหวังว่าจีนจะคิดถึงอกคนไทยบ้าง ต้องแสดงความจริงใจพิสูจน์ว่าพี่น้องควรจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันอย่างไรบ้าง